เอาเอาพี่อ้อยก่อนพี่อ้อย
เก่งมาก
โอ้ขอบคุณครับโอ้ดอกสวยมากเลย สวัสดี ขอบคุณครับ
จับมือหน่อยจ้า
อ๋อหมอกล้องใหญ่
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ครับนะหนึ่งสองขอเช็คโอเคครับทุกท่าน ครับครับทุกท่านยิ้มครับหนึ่งสองสามสนุกสนุกเลยหนึ่งสอง
เออร้องเพลงเพราะมาก
อ่า
เฮ้ยจะถ่ายยังไงอยู่ใกล้เกิน
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไง
หนึ่งสองสาม
นี่กดอันนี้อันเดียวอ่ะ
โอเค
รู้จักอ่ะ เบนเอ้ย
ยกพี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เบนจ๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอจับมือกันหน่อยนะลูก เก่งๆนะครับวันนี้ร้องเพลงเพราะหล่อมากเอาเอาขอถ่ายรูปกอดหน่อยกอดหน่อย แมว กล้องพี่แมว
ขอบคุณครับ
นี่
ถ่ายกับพี่อ้อยเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ โอเคถ่ายให้แล้วค่ะ
ครับ
เอาตุ่มมาเลยเดี๋ยวถ่ายให้พี่มาหันมาเดี๋ยวถ่ายให้ หันพี่มาหันหน้านี้พี่มา เข้าไปใกล้เดี๋ยวถ่ายให้ โอเคถ่ายให้แล้วค่ะพี่ ตุ่มไอ้หญิงเข้ามาเดี๋ยวถ่ายให้ พี่เอาอิมเข้ามา
มามาเอา
เอาเข้ามา
อยากถ่าย
มา
อันหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคครับ
ตุ่มเข้ามา
ไอ้ตุ้ม
ตุ่มเข้ามา
หนึ่งมองกล้องด้วยหนึ่งสองสาม โอเค
เอา ตุ่มถ่ายพี่ด้วย
ตุ้มถ่าย
ที่รอไปเลย เอามามา
เอ้ยน้ำตาซึมเลยลูก
พี่อิมร้องไห้เลยอ่ะไหนล่ะ
เดี๋ยว อีกนิดนึงเป็นอีกนิดนึงก้มมาลูกลูก เอามา ตั้ง ขา มามาคุณถ่ายให้
เอาเบลเข้าไปเอ้ยพัดเข้าไป พี่ถ่ายผมนะ ถ่ายให้แล้วครับ
โอเค ใกล้มากไป อันหนึ่งสอง สาม โอเค
ไว้มาดูกันอีกหลายๆรอบ
ป้ามาป้ามาลูกป้ามา ป้ามาลูกหนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณมากครับ
ได้ด้วยได้ด้วย
พรุ่งนี้เวลาเนี้ยครับวันวันนี้แบบวันนี้ครับแม่
ป้ามาบัง หนึ่งสองสาม เฮ้ยตากล้องใครถ่ายให้ตากล้องเลยอ่ะ
มามาเดี๋ยวพี่
อ่ะอ่ะมาพี่กุ้งก่อนพี่กุ้งก่อนพี่กุ้งพี่กุ้ง
อืม
ตัวเองไหนยังอ่ะ ตัวเองทำยัง
เดี๋ยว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 ถ่ายให้กุ้งก่อน
แมวแมว เอ๊ะ อ่ะไม่ใช่เมื่อกี้มอบคนละอัน
อ่า
มาเอาแมวแมว
อ่าแมว เดี๋ยวแป๊บ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบนเขาเก็บปี้ก่อน อ่าตอนนี้ตอนนี้ถึงคิวครูใช่ไหม
อ่าป้าครูป้าครูอ่ะ
อ่า
อ่ะหนูถ่ายให้อ่ะหนึ่ง
เอาเซลฟี่
อ่ะป้าครูป้าครูเร็วป้าครูเร็วป้าครูเร็ว
เออ นั่นน่ะติดจุ้ยด้วยเอาเบน
เร็วสิหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
นี่
เอากุ้ง
เอาใส่ให้จุ้ยหน่อยสิเดี๋ยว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 จุ้ยจุ้ยจุ้ยทำไง
ตรงไหนนะ ตรงไหน เออไป เออไป
พี่กุ้งพี่กุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
action นานๆหนึ่งสองสาม โอเคครับ
อ่าโอเคไปพี่ไป
ได้
อ่ะพี่ไหมพี่คนหนึ่ง
พี่อ้อยอ่ะพี่อ้อย
อ่ะลูกตรงนี้คนหนึ่งลูกพี่เบนพี่เบนตรงนี้คนหนึ่ง อ่ะพี่เบนตรงนี้คนหนึ่ง
อันนี้อันนี้ของใครแล้วนะครับ
มาดูใครไม่รู้จ้า
เออของใคร
ค่ะ
ค่ะ
เจอกันหลายๆรอบ
อ่ะเลยเลยลูก นี่ทางนี้ครับอ่ะหนึ่งสอง โอเคสองรอบ
ใครถ่ายเนี่ย แล้วส่งเข้าบ้านเนาะ
นะครับ
ยังเลยพี่ปองยังไม่ได้ถ่ายเลย
เมื่อยมากเมื่อยมากอ่ะยืนยืนยืนนั่งนั่งนั่งตรงนี้ไหมลูกจะได้ไม่เมื่อยนั่งนั่ง
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ครับ เดี๋ยวได้เขาให้เซลฟี่อ๋อเซลฟี่ใช่ไหม
เขานั่งปวดขาต้องนั่งบนนี้ละ
เอาเป็นนั่งใน
เออนั่งบนนี้จะได้ไม่เมื่อยเออ นี้แหละเอา
เยอะๆถ่าย
โอ้ยดีด้วยแฮะ ดีด้วยอ่ะ ถ่ายได้ชัดเจน
เอาเอาใครพี่อ้อยอ่ะ
น้อง น้องขอเซลฟี่อันหนึ่งครับ
ได้ครับ
นะ